นี่ค่ะทุกคน จึ๊บมาค่ะ วราพรในฝรั่งเศส สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเด้อจ้า มาค่ะพี่น้องค่ะ พาพี่น้องมาเลาะอีกแล้วมื้อนี้ก็จะมาเลาะป่า หาเก็บหน่อไม้ฝรั่งป่าค่ะพี่น้อง หน่อไม้ฝรั่งป่าอยู่ใน <coughs> ป่านี่แหละ พ่อบ้านพามา แต่ว่าเพิ่นบ่เข้ามา เพิ่นนั่งถ่าอยู่อีกแล้ว เพิ่นนั่งถ่าอยู่ข้างนอก เดี๋ยวไปพี่น้อง เฮาไปเลาะนำกันค่ะพี่น้องค่ะ ไปกันเลยค่ะ มื้อนี้อากาศเปลี่ยนค่ะพี่น้องค่ะ ตอนยามมื้อเช้า แดดดีดี พอช่วงบ่ายมาจั่งใดค่อยฝนตก นี่ค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ เดี๋ยวนะ จะให้เบิ่งยอดหน่อไม้ฝรั่งป่าค่ะทุกคน นี่ค่ะ เป็นแบบนี้แหละพี่น้องค่ะ มันก็จะขึ้นตามป่าเนาะ ถ้าผู้ใดบ่เคยเห็นเนาะ เว้าให้เพื่อนๆฟัง วราพรเห็นฮอยคนเด็ด <laughs> เต็มเลยค่ะพี่น้อง ค่ะ ก็มีหลายคือเก่านั่นแหละพี่น้อง นั่นเลยค่ะ แต่วราพรมารอบนี้รู้สึกว่ามันจะแบบเริ่มยาวแล้วค่ะ เพราะมาสายอีกแล้ว ไป โอ้ย ฮอยคนเด็ดเต็มเลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่ เดี๋ยวย่างเข้าไปในป่าเอาเนาะ ไปหาในป่าเอา เพราะว่าเมื่อหลายมื้อก่อนนั่น หมู่เพิ่นมาเก็บเอา เพิ่นมากันสองสามคนค่ะ เขาเจ้ามากันมาเก็บไปกินแล้ว วราพรมาทีหลัง เฮาก็ต้องย่างหาต่อไปค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ยอดใหญ่ๆ อวบออก อวบๆ เด็ดเปาะ เด็ดเปาะเลยจ้ะ พาพี่น้องมาหม่นป่า แล้วคนมักหม่นจ้ะ บ่มักเก็บเอาที่โล่งๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย ฝนตกไปเนี่ยพี่น้องค่ะ อากาศทำไมเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ล่ะ ฮะ นี่ค่ะ โอ้ย ยอดนี่ใหญ่พี่น้องค่ะ อุ๊ย ตรงนี้ยิ่งเยอะค่ะทุกคน ว้าย นี่ค่ะ นี่ๆๆ อันนี้มีเยอะ วราพรอยากแนะนำให้เพื่อนๆที่บ่เคยรู้จักหน่อไม้ฝรั่งป่า ก็จะเป็นดอกเรียวๆจั่งซี้ค่ะพี่น้องค่ะ ลำต้นสูงๆยาวๆนะ แล้วก็มีใบเรียวยาวค่ะทุกคน นี่ค่ะ ใบเรียวยาวเหมือนต้นดอกไม้ค่ะพี่น้องค่ะ ใบเรียวยาวเหมือนใบกระเทียมค่ะ อันนี้มันก็จะขึ้นด้วยหัวค่ะพี่น้อง เพราะว่าหัวมันฝังอยู่ในดินค่ะ ทีนี้มันก็จะขึ้นมาทุกปีนะ ทุกคน อันนี้แนะนำให้คนที่บ่เคยเก็บรู้จักเนาะ เพื่อไปเจออย่างต้นเนี้ย เห็นไหมทุกคน อันนี้มันต้นต่ำๆใช่ไหมคะ นี่ก็จะเป็นใบเรียวๆยาวๆแบบนี้เนาะ นี่ค่ะ ใบเรียวยาวเห็นไหมทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่แหละ นั่นเลยจ้ะ ให้สำหรับเพื่อนที่บ่เคยเก็บเนาะค่ะเนาะ ให้รู้จักนั่นแหละ ทีนี้ก็เก็บต่อ อันนี้ยาว โอ้ ฝนตกลงมาโลดบัดนี้ มาว่ามันแดดจ้าแล้วมื้อนี้แหม จั่งซี้ล่ะ ค่อยบ่มีคนมาเข้าป่านำ นี่งาม นี่ค่ะ ฝนตกอย่างแรงเลยทีเนี้ย <laughs> อุ้ย อยู่ตรงโน้นแฮ่งหลายพี่น้อง สังหลังเซ็งเหลงอยู่ค่ะ วราพรเปียกหมดแล้วพี่น้องค่ะ ลำบากในการถ่ายคลิปเลยมื้อนี้ ก็จะหยุดถ่ายคลิปไปก่อนพี่น้องค่ะ เพราะว่าฝนมันตกแฮงมากเนาะ ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้ค่ะ มาค่ะพี่น้องค่ะ ฝนหยุดตกแล้ว มาเก็บต่อจ้ะ นี่ค่ะ เด็ดเปาะ ฟังแต่เสียงก็รู้เด้อพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ เชี่ย โอ้ย อันนี้ยาวแล้วพี่น้อง นี่ค่ะ สูงขึ้นมาจนว่า นี่พี่น้องค่ะ เบิ่งดู นี่ งามบ่จ้ะ เฮาก็เด็ดเอาแต่ตรงอ่อนๆ มันก็ได้ นี่ค่ะ ไป สองยอดนี่ ฮึบ ฮึบ เที่ยวทุกคน นี่ค่ะ โอ้ย บ่หวาดบ่ไหวดอกพี่น้อง เอากระตาตั้งไว้เด้บาดนี้ โอ้ตรงนี้เยอะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หมุนซ้ายหมุนขวา พี่น้องสิวินนำกล้อง โอ้ยตรงนี้หลายแห้ง เนี่ย เดี๋ยวนะโอ้ยเยอะมากเลยตรงนี้ทุกคนนี่ กงดงเกงเดงอยู่พี่น้องเพีย <laughs> โอ้ยตรงนี้กระตาตั้งอยู่ใส่บัวนี่ เดี๋ยวได้เต็มกำแล้วค่อยไปหากระตาเนาะ <laughs> บ่อยากได้ยอดสูงก็เอายอดต่ำๆก็ได้ เลือกเอา ตามใจชอบ ของฟรีค่ะ เก็บมันเลยค่ะทุกคน แบบนี้เด็ดแบบมันมือเลยพี่น้อง โอ้นี่งามค่ะทุกคน ค่ะ โอ้ตรงนี้ยิ่งเยอะค่ะทุกคนนี่ นี่ค่ะ งามค่ะพี่น้อง เก่งเด้ง คุณดูเก่งเด้งเดี๋ยวมันก็จะบานแล้วนี่ จ้ะ งามค่ะ โอ้พี่น้องขา ฝนตกเวลาพ้นเจอหอยป่า บักหอยมันออกมาค่ะพี่น้องฝนตกหอยออกมา หอยค่ะเอสกาโบฝรั่งเศสค่ะทุกคน ว้ายมี3ตัวค่ะพี่น้อง นี่ได้โชค2ต่อ เอาไปกี้กินได้เลยเห็นหมูเก็บ อยู่ปีที่แล้วนะพี่น้อง โอ้บ่เคยพอได้นี่เป็นครั้งแรกที่เวลาพ่อนพอหอยป่าแบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ไปเก็บ <coughs> ยอดผักต่อค่ะพี่น้องใส่ถุงไว้ นี่ค่ะ ยอดงามๆเด็ดต่อ นี่ ปีที่แล้ววราพรเห็น มากับน้องนา เห็นน้องนาเก็บบักหอย ก็เลยรู้ว่าเพิ่นเอาไปกิน <laughs> พอมาปีนี้ตัวเองมาเจอมัน นี่ อันนี้เก็บผักขาต่อค่ะ คันฝนบ่ตกกัน วราพรเลยสิบ่เห็น เลยสิบ่เห็นมันออกมาเนาะ โอ้ ตรงนี้ยอดงามอวบค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้มันยังบ่แก่เกินไป <coughs> นี่ อึ๊บ เว้าหลายหมู่สิว่า เพิ่นสิว่าอีก FC เพิ่นสิว่า เก็บไปเก็บไปอย่าเว้าว่าซั่นว่า ค่ะ อู้ เพีย พี่ ฮอยเขาเจ้าเด็ดไป แม่นเบิด ฮอยเขาเจ้าเด็ด <coughs> เดี๋ยววราพรเห็นตรงนั้นยอดงามพี่น้อง หมุ่น ชอบหมุ่นป่าเด้ เดี๋ยว นี่ค่ะทุกคน จึ๊บ มาค่ะ เก็บไปเก็บมาวราพรก็ได้แล้วสองกำค่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเนาะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้จ้ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ